ในวันที่ไม่มีคุณ เขา รู้สึกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ เด็กถือไม้นะ 7เหรียญ 6ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็คนธาตุไฟค่ะ ดูจากพลังงานของคุณแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้สึกว่า คุณไม่ได้เจ็บปวดเลย กับความรักที่หายไป คุณรู้สึกว่าในตอนนี้คุณสบายใจ ด้วยความที่มันมีไพ่6ไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวของคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณสบายใจมากๆ คุณคิดว่าทุกอย่างนะคะ มันก็ถึงจุดเปลี่ยน แล้วจริงๆนะคะ พลังงานของคุณเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูพลังงานของเขานะ 4ถ้วยนะคะ The Hermit เขานิ่งมากเลยนะคะเนี่ย 4เหรียญ พลังงานของคนราศีกันนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุดินค่ะ คือณเวลานี้เนี่ย ตัวของเขาเองกำลังคิดมากนะคะ กับการที่เขานั้นเคยปฏิเสธคุณ อันนี้คือแบบชัดเจนมากจากพลังงานของเขาเลยนะ เรายังไม่ได้เข้าในส่วนของคำถามของเราเลยเนาะ แต่ไพ่ขึ้นมาแล้วอะค่ะว่า ณ ตอนนี้ตัวของเขาเองกำลังรู้สึกเสียดาย ที่วันนั้นน่ะเขาปฏิเสธคุณ ที่วันนั้นเขาไม่สนใจ นะคะ ไม่ใส่ใจคุณ เหมือนที่คุณสนใจและใส่ใจเขา ตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับคนที่รู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป พลังงานเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า ในวันนี้เนี่ยที่เขาไม่มีคุณน่ะ เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ นี่ไง 7ถ้วยนะคะ ชัดมากๆเลยค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยเนี่ย ราชินีถือถ้วย แต่เขาพยายาม นิ่งนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของเขาเป็น The Hermit นะ บีก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามนิ่ง พยายามจะทำให้ทุกคนเห็นว่าอุ๊ยเขาแบบโอเคนะ เขาสบายดีนะ เขาแบบไม่ได้เศร้านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว้าว อันนี้คือชัดมากๆเลยค่ะ ก็คือต่อเนื่องจากพลังงานประจำตัวของเขาเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะไพ่เนี่ยค่ะที่มันออกมาเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ทำให้รู้สึกเลยว่าตัวของเขาเองมองเห็นความจริงนะคะ มองเห็นความจริงแล้วว่าเขารักคุณ มองเห็นความจริงแล้วว่าเอาจริงๆแล้วเขาก็ต้องการคุณนะ เพราะไพ่มันมีความรู้สึกของการอยากจะให้เรานั้นได้วนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทีนี้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่า ในจุด ที่เขาวนกลับมาเนี่ย คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เพราะบีรู้สึกว่าในตอนนี้เหมือนตัวของเขาเองอะรู้ตัวแล้วจริงๆว่าเขากำลังสูญเสียคนที่รักเขามากที่สุดไป นะคะ เขากำลังสูญเสียคนที่ทำทุกๆอย่างให้กับเขาโดยไร้เงื่อนไข คนที่เป็นรักแท้ให้กับเขา ตอนนี้นะตัวของเขาเองกำลังเสียดายนะคะ แล้วก็เสียใจ ที่เขาปล่อยให้คุณนะคะหลุดมือเขาไปนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะ ทีนี้เนี่ย บีจะถามให้ว่าแล้วเขานะคะ จะกลับมาหาคุณไหมนะคะ แน่นอนเขากำลังหาวิธี ก็ต่อเนื่องจากที่บีได้พูดไปเลยว่าเขาอยากจะกลับมา เนี่ยค่ะ อยากจะให้เราได้เคลียร์ใจกันนะคะ อยากให้เราได้มีโอกาสให้กันอีกครั้งหนึ่งถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่รู้สึกกับเขาแล้วก็ตาม นะ แต่ตัวของเขาเองเนี่ยหวังเลยว่าตัวของคุณเองนะคะ จะทำสิ่งต่างๆ ในมุมที่เขานั้นยังเชื่อเสมอว่า คุณยังคงมีเขาอยู่ลึกๆในใจ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยบีบอกได้เลยว่าเร็วๆนี้นะคะ เขา จะกลับมาหาคุณ จะมีการติดต่อจากเขามาหาคุณ ถ้าตัวของคุณเองยังรอเขาอยู่ ก็ลองเปิดใจดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าตัวของคุณเองรู้สึกว่าไม่เอาแล้วนะคะ คุณเหนื่อยมากๆแล้ว คุณสามารถปฏิเสธได้เลย แต่จากที่บีเห็นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณและเขาไม่ได้มีปัญหามือที่3นะคะ เพราะว่าพลังงานไม่มีมือที่3ในเรื่องของชู้สาวโผล่เข้ามาเลย แต่สิ่งที่มันมี ก็คือความ เงียบเฉยเย็นชา นะคะ โลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยเปิดใจนะคะ เลยทำให้คุณนะที่ทำให้เขา มาโดยตลอดก็เริ่มเหนื่อย บีเห็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็น The Hermit นะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรักสักเท่าไหร่ คุณเองก็เลย รู้สึกว่าเขาก็คงไม่รักคุณนะคะ คุณจึงตัดสินใจถอยออกมา แล้วเขาเองตอนนั้นก็ไม่รั้งด้วยเนาะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกแล้วนะว่าเขาจำเป็นจะต้องรั้งคุณนะคะจำเป็นจะต้อง กลับมา เพื่อให้คุณและเขาอะค่ะได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขารู้สึกแบบนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวดูไพ่ Oracle เพิ่มสัก3ใบละกันเนาะ เห็นไหมไพ่ขึ้นมาชัดเจนเลยค่ะว่าเขาอยากให้คุณนะคะอยู่ข้างๆเขา นะคะ เขาอยากให้เราสองคนน่ะได้มีโอกาสนะคะที่เราจะมั่นคงไปด้วยกัน หวังว่าความรักของเราอะค่ะมันจะยังคงมีอยู่นะคะ ตัวของเขาเองก็หวังแบบนั้นแหละนะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีค่ะ